สวัสดีครับ ผม TeTae Rock You นะครับ วันนี้ไปค้นบ้านมาอีกแล้วครับ ปรากฏว่าเจอแล้วครับ ตั้งใจหาสิ่งนี้เลยเอฟเฟกต์กีตาร์เสียงแตกก้อนแรกในชีวิตผมครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Rock นะครับ ตัวนี้น่าจะเกือบ 20 ปีแล้วนะ น่าจะประมาณ 18 ปีได้นะครับ เดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปก่อนที่จะทำความสะอาด แล้วก็มาลองเช็คดูนะครับ มาลองรีวิวดูว่าเสียงมันใช้ได้ปกติหรือเปล่านะครับ ช่วงประมาณม.ต้นนะครับ ตอนนั้นพอเริ่มเล่นกีตาร์โปร่งแล้วอยากได้กีตาร์ไฟฟ้าก็ขอแม่ไปซื้อกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ช่วงนั้นมันมีเพลงเพลงหนึ่งที่ทำให้ผมรู้จักกับเอฟเฟกต์เสียงแตก ตอนนั้นผมไม่เคยรู้เลยนะว่ากีตาร์ไฟฟ้ามันมีเอฟเฟกต์เพื่อที่มันจะขับเสียงอื่นๆได้ พอดีผมไปฟังเพลงของวงกะลาครับ ชื่อเพลงว่าแม่ภาค 2 ผมก็สงสัยว่าเพลงแม่ภาค2อ่ะมันเล่นยังไง เพราะว่าเสียงกีตาร์มันเป็นแอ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 นแล้วมันเล่นอยู่คอร์ด E minor คอร์ดเดียวแทบจะทั้งเพลงเลยนะครับ ผมก็เลยไปถามเพื่อนว่าไอ้เพลงเนี้ยเพลงของวงกะลาเพลงแม่ภาค2อ่ะมันเล่นยังไง เพื่อนมันก็บอกว่ามันต้องใช้เป็นเอฟเฟกต์เสียงแตก ผมก็งงว่าเอฟเฟกต์เสียงแตกมันคืออะไร ผมก็เลยไปร้านขายอุปกรณ์ดนตรีนะครับ แล้วก็ถามคนขายว่าผมอยากได้ที่เรียกว่าเอฟเฟกต์กีตาร์แล้วมันทำให้เสียงเป็นแอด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 อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ทำเสียงให้เขาดูนะ ซึ่งเราเป็นเด็กเราไม่รู้ไงว่ามันเรียกว่า distortion เรียกว่า overdrive ตอนนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย ร้านเขาก็หยิบก้อนนี้มาให้ผม แล้วเขาก็บอกประมาณ 1,100 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้ 1,100 เขาหยิบมาให้ผม แล้วเขาก็เสียบแจ็คเสียบกีตาร์แล้วเขาก็กดปุ๊บ แล้วเขาก็เล่นให้ดูแอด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 เฮ้ย มันเป็นเสียงนี้เลย เสียงที่ผมตามหา ผมก็เลยซื้อเลย ซื้อแบบรวดเร็วมาก เพราะว่าพอเขาลองให้ดูเนี่ย มันใช่กับเสียงที่ผมตามหา ผมก็กลับมาเล่นเพลงแม่ภาค 2 ก็คีย์ E minor ครับ คอร์ดเดียวเลย อันนั้นเป็นจุดกำเนิดของก้อนนี้นะครับ หลังจากนั้นมันมีวีรกรรมอีกครับ วีรกรรมก็คือว่าหลังจากผมซื้อก้อนนี้มาเล่นสักพักอ่ะ ผมไม่ได้ใช้หม้อแปลงนะ ซึ่งผมไม่รู้เรื่อง เล่นไปสักพักเหมือนกับเสียงมันเริ่มแผ่ว แล้วก็เสียงมันดับไปเลย ผมก็งงว่าเฮ้ยมันพังหรือเปล่า มันเป็นอะไร ผมก็เอาเจ้าก้อนนี้ไปหาที่ร้าน ผมก็บอกว่าพี่เสียงมันไม่ออกแล้วมันพังหรือเปล่า เขาก็เอาก้อนนี้มาดูแล้วเขาก็ขันตรงนี้ครับ ต่อหน้าผมเลยครับนี่ ขันข้างใต้ นี่ครับเขาขันข้างใต้ดู ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นช่องใส่ลังถ่านนะครับ จะเป็นขั้วที่สำหรับใส่ถ่าน 9 โวลต์ เขาก็ถอดถ่านออกมา แล้วเขาก็บอกว่าน้องครับถ่านมันหมด ผมก็เอามาเล่นตั้งนาน ผมก็ไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ยมันต้องใช้ถ่านเลี้ยง นึกว่าแบบมันกดได้ตลอดนะครับ เจ้าก้อนนี้ ปรากฏว่าเขาก็เสนอขายหม้อแปลงให้ผมอีก หม้อแปลงประมาณ 100 บาท เขาบอกว่าเนี่ยน้องเอาหม้อแปลงไปเสียบ เสียบตรงนี้ครับ เป็นหม้อแปลงจ่ายไฟ 9 โวลต์ คนขายบอกว่าเสียบหม้อแปลงไม่ต้องใช้ถ่านแล้วก็เสียบไฟเล่นได้เลย ผมก็ต้องไปซื้อหม้อแปลงมาอีก อันนั้นคือเนื่องจากเราไม่มีความรู้นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีสื่ออินเทอร์เน็ตเหมือนทุกวันนี้นะครับ ด้วยความเป็นเด็กด้วย วันนั้นก็ได้รู้จักกับเอฟเฟกต์ก้อนเสียงแตก รู้จักว่ามันใส่ถ่านได้ แล้วก็รู้จักว่ามันเสียบหม้อแปลงได้นะครับ ก็เป็นประสบการณ์ไปเดี๋ยวทีนี้ผมจะให้ดูสภาพตัวนี้ก่อนนะครับว่าผ่านมาเกือบ 20 ปีแล้วสภาพตัวนี้รอบนอกมันเป็นยังไงบ้างนี่สภาพนะครับเดี๋ยวมาดูภายนอกก่อนอันนี้จะเป็นปุ่มแป้นเหยียบนะครับเนี่ยมันจะเป็นโฟมๆนะครับจะเห็นว่าตัว R กับตัว O เนี่ยโฟมมันหลุดลอกออกไปหายไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นคราบฝุ่นนะครับเดี๋ยวต้องเช็ดทำความสะอาดอันนี้เป็นชื่อรุ่นนะครับรุ่น Heavy Metal นะครับตัวนี้เป็น Distortion เนี่ยชื่อรุ่นมันก็คือ HM3 นะครับInput Output ตรงนี้ตัวอักษรยังสกรีนไม่ลอกนะครับต่อไปดูปุ่มปรับนะครับปุ่มปรับก็จะมี Level มี Low มี High มี Dist ครับหมุนปุ่มต่างๆก็ลื่นใช้ได้นะครับไม่มีสะดุดโอเคลื่นใช้ได้แต่ว่าจะมีคราบฝุ่นนี่เดี๋ยวผมต้องเช็ดทำความสะอาดอันนี้เป็นไฟแสดงสถานะนะครับที่เขียนว่าเช็คผมจะบอกว่าไฟตรงนี้มันบุ๋มลงไปนะครับคือไฟมันน่าจะตกไปอยู่ข้างล่างแล้วไอ้ไฟสีแดงๆนะครับเหมือนก่อนหน้านี้มันเคยบุ๋มไปแล้วแล้วผมก็เคยไขข้างใต้มาแล้วเอาไฟมันออกมาติดกาวเนี่ยจะมีคราบกาวตอนนี้มันบุ๋มไปอีกแล้วมาดูด้านข้างบ้างด้านข้างก็โอเคนะครับน็อตก็ขึ้นสนิมปกติ อันนี้ด้านบนสกรีนว่าล็อกนะครับแล้วก็มีที่เสียบสายไฟนะครับ DC 9 โวลต์บวกนอกลบในนะครับอีกด้านข้างหนึ่งก็รูเสียบแจ็คนะครับปกติน็อตตรงนี้ก็เป็นสนิมนะครับดูด้านหลังบ้างด้านหลังครับก็มีแผ่นยางรองนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะลองเช็คมันดูก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวลองเสียงมันให้ดูว่าเป็นยังไงหมุนกลับมาด้านหน้าใหม่สภาพด้านหน้าโดยรวมนะครับนี่ ตัวแรกในชีวิตเลยเก็บไว้นะครับไม่ขายแต่ถ้าขายนี่น่าจะได้ไม่กี่ร้อยนะตัวนี้ไม่ได้แพงมากนะครับผมโอเคครับทำความสะอาดก่อน โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับอันนี้ผมยิงกีตาร์เข้า Input นะครับ Effect แล้วก็ Line Out เนี่ยจะต่อเข้า Sound Card ยิงเข้าโปรแกรมอัดเสียงเลยนะครับอันนี้ผมเล่นเป็นเสียง clean นะครับจำลองดอกลำโพงจำลอง cabinet เรียบร้อยครับ ต่อไปจะกดเอฟเฟกนะครับกด มันจะเห็นไฟแดงๆอยู่ข้างในนะครับไม่รู้ในกล้องเห็นชัดเปล่า โอเค balance ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปรับแฟตหมดนะปุ่มมันจะมี level มี low มี high มี dist นะครับมันจะมี4ปุ่มนะครับอันนี้มันยังทำงานได้ดีนะตัวนี้ไม่เคยพังนะครับแค่ไฟมันบุ๋มลงไป เกือบ 20 ปีแล้วครับอันนี้ผมใส่ delay ในโปรแกรมด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเลยคือแค่จำลอง cabinet แล้วก็ใส่ delay นะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้อย่างเดียว เดี๋ยวเราลองมาดูปุ่มดูที่ปุ่ม low ก่อนละกัน ปิด low ฮะ ค่อยๆเปิด low ขึ้นมาเดี๋ยวเล่นไปด้วยนะ นี้ก็จะบวมๆหน่อย เสียงจะใหญ่ๆหน่อย เปิด low มาที่เดิมต่อไปมาดู high นะครับ อันนี้ปิด high เลย ก็จะอู้ๆอับๆหน่อยคือแหลมไม่ออกเลย พอเปิดสุดนี้แบบโหแสบหูมากนะครับ High เพราะฉะนั้นเราต้องเปิด High ให้พอดีพอดีนะครับ อันนี้เขาอาจจะทำเลนส์ High แบบปี๊ดไปหน่อยหนึ่ง อ่ะกลับมาที่กลางๆ กำลังโอเคละมาดูที่ปุ่ม dist นะครับ ปิด dist เลย โอ้โห นี่แบบเสียงแทบจะหายไปเลยนะครับ เราก็ต้องเค้น dist มา เค้นมาที่9โมงนี่ dist มาแล้ว อันนี้ dist สุดนะครับ กลับมาที่ dist กลางๆนะครับ อันนี้ผมเปิดกลางทั้งหมดนะครับ ปุ่มทุกอย่างมันก็ทำงานได้อยู่นะครับ วงจรมันก็ผ่านมาแบบเกือบ 20 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปิด high ขึ้นมาเปิด dist ขึ้นมา ก็ลองประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทิ้งท้ายด้วย ผมจะเปิดเอฟเฟกต์เนี่ยกลางๆแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเล่นกับเพลงของผมเพลงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเล่นสักแป๊บหนึ่งเล่นกับ Flying Away นะฮะ